ครับมาเริ่มบทเรียนใหม่ของเรากันนะครับ ในบทเรียนนี้นะครับเราจะพูดสิ่งถึงสิ่งที่เรียกว่า expectation นะครับหรือว่าภาษาไทยเรียกว่าค่าคาดหวังนั่นเองครับ ซึ่ง expectation นะครับมันเป็นฟังก์ชันที่เกี่ยวกับสิ่งที่เรียกว่า random variable ที่เราเรียนไปในบทที่แล้วนะครับ ซึ่งผมพูดไปแล้วเนาะนะครับว่า random variable นะครับมันมี สอง ประเภทด้วยกันนะครับ ก็คือเป็น discrete random variable นะครับกับ continuous random variable นั่นเองนะครับ ถ้าใครยังไม่เข้าใจเนาะกลับไปดูคลิปเก่าได้นะครับ โอเค คราวนี้มาดูกันนะครับว่าไอสิ่งที่เราใช้ในคลิปเก่าเนี่ยมันมีอะไรบ้างเนาะก็คือมี random variable และตัวแรกนะครับ แล้วก็มีสิ่งที่เรียกว่า พี เอ็ม เอฟ เนาะนะครับ หรือว่า probability mass function นะครับ หรือว่ามันเป็นสิ่งที่วัดความโด่งนะครับ หรือว่าวัดความถี่ของการเกิด outcome ที่มันมาจาก random variable นั่นเองนะครับ ก็คือเป็นตัว p ตัวนี้เนาะนะครับ อ่ะโอเค มาดูตัว definition ของมันกันนะครับว่า expectation เนี่ยมัน define แบบไหนนะครับ ก็จะอยู่ในรูปของ สาม ฟอร์มด้วยกันนะครับ ที่เราเห็นกันบ่อยๆ ก็คือเป็นตัว mu ตรงนี้นะนะครับ แล้วก็ห้อยด้วยตัว x ตรงนี้คือก็คือเป็น random variable นะครับ หรือว่าอีกแบบนึงก็คือเป็นตัว e แบบนี้นะครับ แล้วก็ข้างในเป็น random variable นะครับ หรือว่าเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือตัว k นะครับเป็น outcome นะครับของ random variable x เนาะนะครับ คูณกับ probability mass function ของมันนะครับ ที่ข้างในมันเป็น realization ของมันเนาะก็คือตัว k นั่นเองนะครับ อ่ะก็จะหน้าตาเป็นฟอร์มแบบนี้นะครับ โอเค คราวนี้มาเข้าใจสิ่งที่มันเป็นเอ่อมันมาจากไหนเนาะ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับ ที่จริงอ่ะมันมีคอนเซปที่มัน copy มาจากฟิสิกส์นะครับ เดี๋ยวผมอ่านภาษาอังกฤษให้ฟังก่อนเนาะตรงนี้นะครับ ก็ think of expectation นะครับ as the weighted average of the outcome นะครับ where the weight are the probability นะครับ โอเค มันคืออะไรนะครับ มันคือการเอา outcome หรือว่าตัว k ที่เราพูดเมื่อกี้ outcome นะครับ เอามาทำการ average weight เนาะนะครับ ไม่ใช่ average เฉยๆเนาะ average ที่มันมี weight อยู่นะครับ มีตัวห้อย มันมีตัวคูณอยู่ ซึ่ง weight ของเราเนี่ยครับ มันคือค่าความโด่งนั่นเองนะครับ อ่ะ เมื่อกี้เนาะนะครับ ก็ตามนี้เลยเนาะนะครับ ก็คือเป็น k เนาะนะครับ คูณกับ พี เอ็ม เอฟ นั่นเองนะนะครับ วิธีคิดของมันนะครับ ซึ่งมันก็มาจากฟิสิกส์ยังไงนะครับ ก็ตามประโยคนี้อีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ it is like the center of mass of physical object นะครับ ถ้าเรามองตรงนี้นะครับ ไอตัว distribution ตรงเนี้ย มันคือการแสดงเอ่อ probability mass function เนาะนะครับ ไอตัวที่มันโด่งๆตรงเนี้ย ว่ามันโด่งเท่าไหร่เนี่ย มันคือ define มาจาก probability mass function นะครับ แต่ว่าถ้ามันเป็น continuous นะครับ มันก็คือ พี ดี เอฟ เนาะ หรือว่าเป็น density function มันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ ตามรูปนี้มันเป็น density เนาะนะครับ แต่ว่าที่จริงมันเป็นอะไรก็แล้วแต่เนาะ แต่ว่าในที่นี้เอาตามคอนเซปต์ของมันก่อนนะครับ ก็คือไอ้ตรงโด่งๆเนี่ยมันคือบอกความถี่ของมันเนาะว่ามันถี่เท่าไหร่ จากนั้นแล้วก็เราจะเอาค่าตรงนั้นนะครับ มาคูณกับความถี่ของมันนะครับ อย่างเช่นตรง สองร้อย เนาะ สองร้อย มันจะโด่งแบบนี้เนาะนะครับ อาจจะโด่งที่ สี่ ถูกไหมครับ ก็เอา สองร้อยคูณสี่ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ sum กันไปเรื่อยๆนะครับ อ่ะ นี่คือการวิธีการหา expectation นะครับ แต่คราวนี้มันเป็น center of mass ยังไงนะครับ ถ้าเราเคยเรียนฟิสิกส์นะครับ ถ้าเราเอาหมุดนะครับไปไปปักตรง center of mass นะครับ มันจะ balance นะครับ balance object ให้มันสองข้างนะครับ มันเท่ากันเนาะนะครับ มันไม่เอียงไปทางใดทางหนึ่งนะครับ อย่างเช่นผมมองว่าไอ้ตัวเนี้ยไอ้ก้อนเนี้ยเป็น object อันหนึ่งนะครับ ผมเอาไอ้ก้อน object ตรงเนี้ยไปวางตรง center of mass สมมติว่า center of mass มันอยู่ตรงนี้นะครับ วางไปปุ๊บนะครับ ไอ้สองข้างนะครับ มันจะ balance กันนะครับ มันจะไม่เอียงไปทางใดทางหนึ่งนะครับ เห็นไหมไอ้สองฝั่งนี้มันจะ balance กัน ประมาณนี้นะครับ ไอ้ตรงเนี้ยคือมันเป็นสิ่งที่เรียกว่า center of mass ที่มันเป็นของตัว distribution function นะครับ คราวนี้มาดูตัว example จะเข้าใจง่ายมากขึ้นนะครับ สมมุติว่าผมพิจารณาสิ่งที่เรียกว่า bias die นะครับ หรือว่าการทอยลูกเต๋าที่มันมี bias นั่นเอง ก็คือแต่ละหน้านะครับมันไม่ได้ออกเท่ากันนะครับ บางหน้าอาจจะออกเยอะ บางหน้าอาจจะออกน้อยเป็นต้นนะครับ อย่างเช่นหน้านี้นะครับ มันออกเยอะอาจจะออกที่ สี่ เยอะนะครับ ออกที่ ห้า เยอะนะครับ ออกที่ หนึ่ง น้อยอย่างนี้นะครับ โอเค วิธีการดูของมันก็คือดูแบบนี้เนาะนะครับ value ของ k เนี่ยก็คือเป็น realization นั่นแหละนะครับหนึ่งถึงหกเนาะนะครับ คราวนี้เราจะมาดูที่ probability mass function ของมันก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้ ก็คือบอกความถี่หรือว่าบอกความโด่งของไอตัวกราฟเมื่อกี้นะครับ คราวนี้เราจะทำ expectation ยังไง ก็คือเอาไอ้ตรงนี้นะครับ มาคูณกับไอ้ตัวนี้ของมันเนาะนะครับ เอา สอง คูณกับไอ้ตัวนี้ของมันนะครับ เอา สาม คูณกับ ศูนย์จุดสอง แบบนี้เนาะทำไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เอาทั้งหมดมา sum กัน ถ้าดูจากตัวโค้ดมันก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือสร้างตัว value ขึ้นมาก่อนเนาะ เป็น array ของมัน แล้วก็สร้างตัว probability ของมันขึ้นมานะครับ จากนั้นนะครับเราสามารถทำการนะครับ เอา value ของมันนะครับคูณกับ probability แบบนี้ได้เนาะนะครับ เอา value คูณกับ probability แบบนี้เนาะ มันก็จะคูณกันตามตำแหน่งเลยนะครับ แล้วก็เอามา sum กัน ก็จะได้ expectation ออกมานะครับ เป็นแบบนี้เนาะ สามจุดเก้า ตรงนี้ก็จะเป็น center of mass ของ distribution ตรงนี้นะครับ อ่ะ คราวนี้นะครับ คราวนี้มาดูกฎอีกกฎหนึ่งนะนะครับ ที่เราใช้ในตัว expectation นะครับ เราเรียกมันว่า law of the unconscious statistician นะครับ หรือว่า LOTUS นะครับ definition ของมันนะครับ สมมุติว่าผมให้ x เนาะเป็น random variable ที่มันเป็น discrete นะครับ แล้วก็มี พี เอ็ม เอฟ หรือว่า probability mass function นะครับ เป็น พี เอ็กซ์ เค เนาะนะครับ ตามนี้นะครับ แล้วก็มีฟังก์ชันตัวหนึ่งนะครับ ที่ map จาก real number นะครับ ไป real number นะครับ เป็นฟังก์ชันตัวหนึ่งเนาะนะครับ เราสามารถ define ไอ้ตัวนี้หน้านี้ขึ้นมาได้นะครับ ก็คือตอนแรกอะ expectation ของเราอะมันจะเป็น random variable เฉยๆ แต่ว่าไอ้ตัวไอ้ตัว law ตรงนี้ครับ เราสามารถ add นะครับฟังก์ชันเข้าไปในตัว random variable ได้นะครับ ก็จะเขียนแบบนี้นะครับ ตัว realization ก็จะเป็นแค่ตัว k เฉยๆเนาะที่มันเป็นตัวคูณเนาะแล้วก็คูณด้วย probability mass function เหมือนเดิมนะครับ สมมติว่าผมเอาตัวไอ้ bias die เมื่อกี้มาอีกรอบหนึ่งเนาะไอ้ตัวลูกเต๋าที่มันมี bias เมื่อกี้แต่ว่าผม add นะครับตัวฟังก์ชันเข้าไปก็คือให้มันยกกำลังสองแทนนะครับ ก็คือ s เนาะกิน realization ที่มันมี k แล้วก็ยกกำลังสองนะครับมันก็จะเขียนให้อยู่ในรูปของฟอร์มแบบนี้ได้ ก็คือแค่เอา k ไปยกกำลังสองเฉยๆเนาะแล้วก็คูณกับ พี เอ็ม เอฟ เหมือนเดิมนะครับ ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรข้างในมันนะครับไอตัวเนี้ยคือเป็น law of ไอตัวที่มันเป็น lotus เมื่อกี้นะครับ ก็ถ้าเป็นตัวโค้ดก็จะเขียนแบบนี้นะครับ ก็คือเอาเอาตัวข้างบนมาเหมือนเดิมเนาะก็คือมี value กับ probability นะครับ ผมว่าไอ h function เมื่อกี้ที่มันครอบเข้าไปก็คือเอาแค่ไปยกกำลังสองเฉยๆเนาะก็คือเอา value ตรงเนี้ยมายกกำลังสองนะครับ แล้วก็จากนั้นนะครับไอ expectation ของ hx นะครับ มันก็คือเอา h value เมื่อกี้คูณกับ probability mass function นะครับเหมือนเดิมเนาะนะครับ มันก็จะได้ตัว center อันใหม่ขึ้นมานะครับ เป็นแบบนี้นะครับ โอเค คราวนี้เมื่อกี้ผมพูดไปถึงตัวอะไรเอ่ย เป็น discrete เนาะนะครับ คราวนี้มาดูเวอร์ชันที่มันเป็นตัว continuous random variable บ้างนะครับ ตอนนี้ก็ define ใหม่นะครับ define ให้ x นะครับ เป็น continuous random variable แทน เมื่อกี้นะครับ มันเป็น พี เอ็ม เอฟ เนาะนะครับ แต่ว่า continuous นะครับ มันเป็นอ่าเป็น พี ดี เอฟ นะครับ หรือว่าเป็น density แทนเนาะนะครับ ถ้าเป็น discrete เราจะเรียกมันว่า mass function เนาะ แล้วก็เป็น พี เอ็ม เอฟ แต่ว่าถ้าเป็น continuous เราจะเรียกมันว่า พี ดี เอฟ หรือว่า density function นะครับ อ่ะ มันก็จะคล้ายๆกับแบบเดิมเลยเนาะ ก็คือเอาตัว realization ตอนแรกมันเป็นตัว k เนาะ ผมเปลี่ยนให้มันเป็นตัว x นะครับ แล้วก็คูณกับไอตัว พี ดี เอฟ ของมันนะครับ เมื่อกี้มันเป็น sum ถูกไหมครับ เราก็จะเปลี่ยนมันให้มันเป็น integrate แทน เพราะว่ามันเป็น continuous นะครับ หน้าตามันก็จะเป็นรูปแบบนี้นะครับ โอเค ก็จะคล้ายๆกับไอ้ข้างบนเลยนะครับ กดอะไรก็คล้ายๆกันนะครับ ก็สามารถเอาไป apply ได้เหมือนกันนะครับ อ่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นตารางเปรียบเทียบนะครับ สุดท้ายละน้องก็จะมีตัว expectation ของมันหน้าตาเป็นแบบนี้เนาะนะครับ ไม่ไม่เหมือนกันเนาะนะครับ probability function ของมันนะครับ มันก็จะใช้ไม่เหมือนกันนะครับ เป็น probability mass function กับ probability density function นะครับ normalization ก็ตัวนี้ก็จะเป็น sum เนาะ ตัวนี้ก็จะเป็น integrate แทนเนาะนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเปรียบเทียบนะครับ discrete กับ continuous เนาะนะครับ โอเค หวังว่าคลิปนี้เนาะทุกคนจะเข้าใจนะว่าไอตัว expectation นะครับมันคืออะไรเนาะนะครับ มันมีฟังก์ชันหน้าตาเป็นแบบไหนเนาะนะครับ แล้วก็ส่วนประกอบมันคืออะไรบ้างนะครับ น่าจะอ่านหนังสือนะครับที่มันเกี่ยวกับ statistics นะครับ หรือว่า probability หรือว่า machine learning ก็ตามได้เข้าใจมากขึ้นเนาะนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมฝากไว้แค่นี้ก่อน สวัสดีครับ